สวัสดีค่ะ สวัสดีหุ้นส่วน JC ทุกท่านเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ วันนี้ผลิตภัณฑ์พีแพรพารวย เสริมดวงต่อชะตานะคะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกมาพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือผู้สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกล คงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังรัก ไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด ยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุประเทศไทยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มารวมกัน คนบางคน
ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะนิชาภาค่ะ จากที่ว่าอาจารย์ก็เคยให้ลองทาน แต่ก็พยายามคือตัวเองอะด้วยที่กำลังทรัพย์หรืออะไรอีกต่างหากแต่ที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยกินรู้สึกว่าที่ได้เลยนะคะ กับตัวเองเรื่องกระค่ะ กระมันจะเป็นกระที่เห็นก็ว่ากระเหมือนเนื้อติ่งเนื้อขึ้นมาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจางลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือลำคอเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆ เนื้อเรามันจะหย่อนเนี่ยแต่นี้รู้สึกเนี่ยเริ่มตึงขึ้นนะคะ แล้วก็การนอนหลับลึกก็หลับดี แล้วก็ส่วนเรื่องอาการปวดหลังเนี่ยเบาลงด้วยค่ะ ก็สิ่งที่ได้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งคือมอบสิ่งดีๆให้ เราก็พยายามรับ แต่ตอนนี้จะรับแล้วค่ะอาจารย์รับตลอดไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแก้วจ้ะ กินพีแพรมา ประมาณ20กว่ากล่อง รู้สึกว่าหนึ่งเลยคือ หน้าท้องยุบ สองกลิ่นตัวไม่มี นะคะ รู้สึกว่ากลิ่นตัวไม่มีและนอนหลับสบาย ไม่เพลียตื่นขึ้นมาไม่งงเง ไม่เวียนหัวไม่เพลีย รู้สึกดีกับพีแพรค่ะ
ก็พอวิวก็ได้ทานพีแพรนะคะ ก็รวมแล้วก็จะประมาณ 5 ถึง 6 กล่องนะคะ ก็ผลที่ได้นะคะ ก็ตัวเองก็มีปัญหาในเรื่องของ มดลูกอยู่แล้วนะคะ ก็ จากเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเรามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ย มันจะไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะ พอเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันจะทำให้เราแสบนะคะ แสบช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะไม่มีความสุขนะคะ แต่พอเราได้ทานพีแพรเข้าไปนะคะ เรามีน้ำหล่อลื่นนะคะ มันก็ทำให้เรามีความสุขเวลาที่เราใช้ กิจวัตรประจำวันกับแฟนนะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่เห็นเลยนะคะก็คือ นมเรามันจะตั้งเต้าอะค่ะ คือจากปกติเนี่ยคือเราเป็นคนหน้าอกใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็มันเวลามันจะเหลวนะคะ เพราะว่าเราก็ผ่านการมีลูกมา2 คนแล้วนะคะ แต่พอทานพีแพรเนี่ยมันจะ แบบมันเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเราก็มันดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ก็แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็นอนหลับลึกด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ จะรู้ว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงยังไงต้องลองด้วยตัวเองนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
ปรุงได้เยอะเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ กุ้งนางฟ้านะคะ สำหรับพีแพรเนี่ยนะคะ หนูรู้สึกว่าแบบ ถูกใจแล้วก็โดนใจตรงกับปัญหาที่มีอยู่นะคะ อันดับแรกที่รู้จักพีแพรก็คือ เป็นคุณแม่ลูกสามหลังคลอดอะค่ะ พอหลังคลอดนะคะ ขับน้ำคาวปลาได้ดีมาก แล้วผิวเรามันก็จะดำทั้งไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องหรือตรงลำคอหรือตรง ช่วงทุกส่วนของร่างกายอะค่ะ ตามขาหนีบตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดำก็ไม่ดำผิวพรรณก็กระจ่างขึ้นเห็นไหมคะซูมมาใกล้ๆหน้าเลยค่ะเนี่ยค่ะ จะสวยขึ้น นี่ลูกสามนะคะ อายุ 40 ค่ะ คุณจะเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อแน่นอนค่ะ แต่พิสูจน์มาแล้วค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่กินอยู่นะ ปัจจุบันนี้ก็คือตอนนี้ลูก2 ขวบแล้ว แต่ตอนนี้ที่กินก็เพราะว่าทำงานค่ะ เข้ากะค่ะ ทำงานกลางวันกลางคืน การพักผ่อนจะไม่เพียงพอ แต่พอได้พีแพรช่วยเนี่ยค่ะ ให้หลับลึกและหลับสบาย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ผิวพรรณเนี่ยค่ะ เราเริ่มมีอายุตรงเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นฝ้าจากอะไรคะ ไม่ใช่ว่าโดนแดดนะคะ แต่น้องกุ้งทำงาน ในบริษัทอะค่ะ จะเจอแสงไฟ ฝ้าที่มาจากแสงไฟ มาจากการพักผ่อนไม่พอตอนนี้ก็ จางลงนะคะเห็นไหมคะสวยค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะติดต่อได้เลยค่ะ 080-245-9118 ค่ะฟังอีกครั้งนะคะ 080-245-9118 ค่ะกุ้งนางฟ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ พีแพรพารวยค่ะ และก็เสริมบุญต่อชะตาพารวยด้วยนะคะ นั่นคือผลิตภัณฑ์พีแพรที่เข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์ของกันและกันค่ะ แต่สิ่งที่จะบอกนะคะ วันนี้ว่าเราเอง รู้ได้ไงว่าสินค้าเราดีจริง เราเองคงไม่ได้พูดค่ะ เราไม่กล้าบอกว่าสินค้าเราดี แต่คนที่จะพูดได้คือคนที่เขาทานค่ะ เพราะเราเองเป็นเจ้าของเราก็ต้องบอกของคุณดีจริงไหมคะ แต่วันนี้เรามาฟังจากผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์พีแพรผู้หยงเป็นยังไงบ้างป้าแอลบอกเพื่อนเลยค่ะป้าแอลป่วยเป็นอะไรคะตอนนั้นนะตอนนี้
เป็นมะเร็งเป็นมะเร็งจ้ะ
เป็นมะเร็งโชคดีนะคะป้าเป็นมะเร็ง
ใช่แล้วมาเจอหนูแหละก็เลยได้ยา
ค่ะ
มะเร็งที่ไหนคะอาจารย์บอก
อะไรนะยงเหิงใช่ไหมแล้วก็ยาแผงๆอีกกินไปอย่างละ 10ทีแพไป12ชุด
หยงเหิงใช่ค่ะ พีแพร หยงเหิง
ยงเถิงก็12ทีแพก็
12ชุด
หน้าใสเลย
12
12ชุดตอนนี้ตรวจแล้วหมอว่า
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ไม่มีเชื้อแล้ว เดี๋ยวนะเป็นมะเร็งตรงไหนนะคะป้าบอกเลยนะเต้า
ค่ะ
เต้านมตัดทิ้งไปแล้ว
นมนะคะเป็นมะเร็งเต้านมอ๋อ
ค่ะ นี่คือยืนยันบอกเพื่อนๆดีคะถ้าใครที่แบบ
หน้าตาสดใสเลย
ถ้าใครอยากจะนั่นก็มากินได้นะถ้า
จะหาย
มาติดต่อที่ป้าแอลได้นะคะ
อยากหายอ่ะก็มากินได้นะจ๊ะไม่ได้ต้องติดต่อกับหนูนี่แหละ
คือมาปรึกษาป้าแอลได้ว่าป้าแอลทานอย่างไรบ้างอาการมะเร็งดึงไหม
<laughs> ได้จ้ะ แต่กินดีนะกินแล้วมีแรงจริงๆด้วย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วทีแรกตอนที่ทีแรกเลยนะ
ค่ะ
ตอนที่ยายเพิ่งมันมาใหม่ๆอ่ะโอ้ยแบบมันไม่มีแรงจริงๆอ่ะอะไรก็ไม่ได้แล้วพอดีมาเจอหนู
ค่ะ ค่ะ
หนูเขาก็เลยแนะนำให้กินก็กินไปก็ดีโชคดี
โชคดีแล้วจ้ะ
ค่ะ
นะแล้วกินก็กินเลยกินตลอดลูกก็สนับสนุนบอกว่าแม่กินเถอะ
หายแล้ว
อืมโชค
อย่างเงี้ยก็ให้กินจ้ะแล้วพวกมาห่างกินกันเพราะว่าหนูก็ไม่อยู่
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะแต่ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะก็โควิด
เออ
-19 ทำให้เราห่างกันแต่ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมนี่คือการยืนยันนะคะท่านผู้ชมคะท่านดูคลิปนี้ยืนยันว่าวันนี้เราก็มานั่งกับหลวงพ่อธรรมิกราชซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคำพูดทุกคำพูดที่เราเปล่งวาจาไปเป็นคำพูดที่เราบอกว่าฉันเชื่อเถอะค่ะว่าเราไม่ได้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอ้างแต่เรามาจากจิตใต้สำนึกหรือจิตใจของเราที่บริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยให้ผู้คนหายเจ็บหายป่วยเท่านั้นเองค่ะนะคะและวันนี้เราก็มาตั้งคณะท่านใดอยากมากับเราแบบนี้เสริมบุญแบบนี้ก็
อืม
ทริปหน้า
มาทริปหน้ามาต่อได้นะคะว่าเราทำทุกอาทิตย์ค่ะค่ะแล้วก็เจอกันขออนุญาตทำบุญเสริมบารมีวัดธรรมิกราชก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าแอลค่ะสวัสดีค่ะ